ตอนที่61ทำไมยังไม่เช็คบิลสักที มีบางอย่างผิดพลาด ความคืบหน้าต้องหยุดชะงัก ทางเรายินดีคืนเงินและค่าชดเชยให้กับคุณ ผมไม่ต้องการค่าชดเชย ผมต้องการให้เขาตาย แต่ตอนนี้เรื่องต่างๆเริ่มยุ่งยาก ฉันจ่ายเงินไปแล้วและไม่รับคืน ถ้าพวกคุณทำพังก็โดนแฉก็แล้วกัน ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของฉันปกป้องฉันได้แน่ แล้วของพวกคุณล่ะ เอ๊ะ นายเข้ามาตอนไหน เคาะประตูแล้วยัง ค่ะ ขอโทษครับ ผมเพิ่งเข้ามาใหม่ ไม่รู้ว่ากฎระเบียบ พวกเขาบอกว่าเข้ามาปากกัวก็พอแล้วผม ไสหัวไป พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้ว ค่ะครับ สำเร็จ ฉันคิดว่านายจะฆ่าเขาซะอีก ฉันเตรียมจะทำแบบนั้นจริงๆ แต่จู้จิงเย่ไม่มา ฉันไม่ชอบให้เสียเที่ยวเปล่าๆ เลยเปลี่ยนเป็นติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบชั่วคราวแทน ถึงยังไงถ้าฆ่าเขาตอนนี้ก็โยนความผิดให้จิงเย่ไม่ได้ ถึงแม้ฉันจะเอาปอดเขามาได้ก็จบงานแล้ว แต่ฉันไม่อยากให้เจียงเย่มีทางเลือกอื่นนอกจากฉัน แบบนี้นี่เอง ใช่ ทำไมนายไม่คัดค้านฉันแล้วล่ะ ตอนแรกนายต่อต้านฉันที่ทำแบบนี้ นายทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้ไปทำไมน่ะ ยังไงก็ช่าง ขอแต่อย่าทำร้ายเจียงเย่ก็พอ งั้นตอนนี้นายคิดว่าที่ฉันทำสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้ ทำร้ายเขางั้นเหรอ ถึงแม้ว่าฉันจะเบื่อหน่ายนาย แต่ฉันก็คิดแต่เรื่องดีๆระหว่างเขากับนาย อ๋อ อย่างเช่น 2-3 วันนี้เจียงเย่อยู่กับนายมีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่กับฉันเสียอีก บางทีที่เจียวเฟินหนานพูดก็ถูก ฉันไม่คู่ควรที่จะชอบเขา ฉันขอเตือนนายเฟิงอี้ ถ้านายกล้าหายไปเพราะด้อยค่าตัวเอง งั้นฉันจะไม่ปล่อยจู้เจียงเย่ไปแน่ ตอนนี้นายก็ไม่ได้เตรียมปล่อยเขาไปสักหน่อย แต่ถึงนายจะทำเรื่องแย่ๆมากขนาดนี้ เขาก็ยังหวังพึ่งนายมากกว่าช่วงที่อยู่กับฉันเสียอีก ไม่เหมือนกัน นายเชื่อคำพูดบ้าๆที่ฉันโกหกจู้เจียงเย่ด้วยเหรอ ทำไมล่ะ หรือเพราะว่านายชอบเขาถึงได้โกหกเขา ฉันชอบเขานะหรือ ฉันแค่อยากครอบครองเขาเท่านั้น ฉันกำลังแก้แค้นเขาที่เขารู้สึกว่าอยู่กับฉันแล้วมีความสุข คือภาพลวงตาที่ฉันสร้างขึ้นมาทั้งสิ้น ตอนที่62ถ้านายกล้าหายไปเพราะเรื่องนี้ ฉันสาบานว่าฉันจะให้จู้จิงเย่ต้องชดใช้ แต่เดิมทีที่นายกินยาก็เพราะอยากให้ฉันหายไปไม่ใช่เหรอ นี่มันไม่เหมือนกัน ที่ฉันคิดอยากให้นายหายไปก็เพราะทนไม่ไหวที่นายทำดีกับเขาเหมือนไอ้งั่น เอาเป็นว่า ถ้าใจนายคิดจริงๆว่าฉันกับเจียงเย่เหมาะสมกันแล้วหายไปเพราะเรื่องนี้แล้วก็ ฉันก็จะทำเรื่องที่หนักหนากว่าเดิมแน่ ฉันรับรอง เอ๊ะ ทำไมนายถึง บ้าชะมัด นานขนาดนี้แล้ว ถึงจะนั่งรถสาธารณะ แต่เวลานี้ก็น่าจะถึงได้แล้ว จู้เจียงเย่ไปไหนกันแน่นะ ฮัลโหล เจียงเย่ อาอี้ นายยังอยู่ที่บ้านหรือเปล่า คืนนี้ฉันมีนัดพบปะสังสรรค์ คงไม่ได้กินข้าวที่บ้านแล้ว ให้ฉันซื้อของกินกลับไปให้นายนะ คืนนี้นายมีนัดพบปะสังสรรค์เหรอ กับใคร เพื่อนเก่าที่รู้จักกับกันตอนทำงานเมื่อก่อนน่ะ ฉันมีเรื่องอยากปรึกษาเขาสักหน่อย งั้นฉันไปด้วย 2-3 วันนี้นายออกไปทำธุระไม่ยอมพาฉันไปด้วย ฉันเป็นห่วงจะแย่ คราวหลังสัญญาว่าจะพาไปดีไหม เรื่องที่จะหารือคราวนี้สำคัญมาก มันเกี่ยวกับฉันจะไม่ได้พบหน้าพ่อ หรือจะได้พบหน้าพ่ออย่างราบรื่นหรือเปล่า งั้นนายทิ้งฉันไว้ที่บ้านโดยไม่แคร์เลยสินะ อย่าไวๆสิ ฉันจวนจะถึงบ้านอยู่แล้ว คืนนี้ฉันจะซื้อเกี๊ยวมาให้นายแล้วกันล่ะ โซเฟอร์ ช่วยขับเร็วๆหน่อย ฉันรีบ พ่อหนุ่ม คนเราต้องรู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควรถึงจะดีนะ อย่าเล่นลวดลายแบบนี้ มันไม่มีประโยชน์ทั้งกับตัวเองทั้งกับเขา ขับรถเร็วๆเข้า ฉันจะไปไม่ทันอยู่แล้ว ได้เลย ฉันเอาของไปส่งข้างบนก่อน มีเด็กมาพักอยู่ด้วยชั่วคราวน่ะ ได้ ฉันจะรอ ไม่ต้องรีบหรอก อาอี้ ฉันมาแล้ว ตอนที่63หืม ทำไมจู่ๆถึงอาบน้ำ ก็ใช่นะสิ คราวนี้นายต้องพาฉันไปด้วย ต้องอาบน้ำจนสะอาดแล้ว ไม่ยอมถูกทิ้งไว้ที่นี่หรอก ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ก็พูดกันแล้วไงว่ารอให้ฉันจัดการทุกอย่างเรียบร้อย เราก็ออกไปจากที่นี่ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ถึงยังไงก็ไม่ได้ ฉันรู้สึกว่าคนอื่นมีเจตนาไม่ดีกับนาย ฉันต้องไปด้วยถึงจะวางใจ ครั้งนี้ก็ตามนี้แหละ อาอี้ ฉันอยากจะไปคุยกับเขาตามลำพัง คนเดียวเหรอ เขาเป็นใคร เป็นใครไม่สำคัญหรอก ตอนนี้ฉันอยู่กับนาย ไม่หนีไปไหนหรอก อืม เอาละ เกี๊ยวอยู่บนโต๊ะนะ กินซะด้วย มีเรื่องอะไรฉันจะโทรหานาย แล้วเจอกันคืนนี้นะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นายไปไหน แล้วกลับมายังไง จะออกไปกินข้าวกับใคร แล้วไปกินที่ไหน อันนี้ฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้นะ ฉันไปหาพ่อแต่ไม่ได้พบเขา ตอนนี้พ่อไม่อยากพบฉัน แต่บังเอิญได้เจอกับอินเป่ยที่จะเข้าไปคุยธุรกิจกับพ่อฉันเข้า เขาเป็นเพื่อนเก่าของฉันเอง หลังจากพบเขา ฉันเลยคิดว่าจะลองใช้สถานะของคู่ค้าทางธุรกิจเข้าไปพบพ่ออีกครั้ง ดังนั้นจึงเตรียมจะขอความร่วมมือจากอี้เป่ย อ๋อ เข้าใจแล้ว งั้นเขาก็รอนายข้างล่างสินะ ใช่ไหม จะทำอะไร ส่งนายไปคุยงานไงล่ะเจ้านาย คุยงานแล้วทำไมต้องอุ้มฉันด้วย ปล่อยนะ อาอี้ เลิกกวนได้แล้ว อายเขาจะแย่ ไม่ต้องอาย อายทำไม มองอะไร เขาเป็นแฟนฉัน ฉันจะส่งเขาไปทำงาน อาสุดหล่ออยู่ข้างหลังหรือข้างฉัน เฮ้ นายคือคนที่จะออกไปคุยธุรกิจกับเจียงเย่ของผมใช่ไหม ตอนที่64 นายวางเขาลงเถอะ เขาไม่ชอบให้ใครมาอุ้มแบบนี้ นายรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ชอบใครอุ้มเหรอ วางเขาลง พวกเรารีบ ถ้าทำท่าแบบนี้หมายความว่ายังไง อาอี้ เอาน่า อย่าก่อปัญหาเพิ่มอีกเพิ่มเลย เจียงเย่ นายเข้าข้างเขาเหรอ กลับไปเถอะ ไว้คืนนี้จะอธิบายให้ฟังเอง เสี่ยวจู้ออกรถ เด็ก ของนายดูเหมือนว่าไม่เด็กแล้วนะ มุทะลุไปแล้วไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยหรอก ครึ่งปีที่นายหายไป ฉันตามหานายตลอด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ในที่สุดฉันก็ได้พบนายที่บริเวณนอกบ้านต้นตระกูลเฉินนี่เอง ดังนั้นฉันจึงจะปรึกษานายเรื่องที่นายกับตระกูลเฉินจะจัดนิทรรศการร่วมกันไง นับว่าโชคดีจริงๆ อืม งั้นกลับมาเป็นเลขาของฉันสิ เลขาของฉันมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับงานนิทรรศการ การหารือคราวหน้าก็ต้องได้พบกับคุณท่านเฉิน ถึงไม่เป็นเลขา ฉันก็สามารถจัดการงานนิทรรศการให้นายได้ เจียงเย่ ถ้านายอยากจะให้ฉันใช้ฉันเพื่อเข้าพบคุณท่านเฉิน ฉันมีทางเลือกให้นายแค่ทางเดียว แน่นอน ก็ต้องมีคำตอบเดียว มันไม่ยากสำหรับนายใช่ไหม นี่ไง ฉันถึงได้รับปากจะมากินข้าวด้วยกันกับนาย ด้วยความสามารถของฉัน ถ้าอยากจะพบคุณท่านเฉินแล้วก็เปิดโครงการขึ้นมาเองก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ถ้างั้นทำไมต้องมาหาฉันด้วยล่ะ อิง ฉันไม่มีเวลา จู้ แต่ฉันไม่มีนาย อิน ถึงนายไม่มีฉัน แต่ก็ยังมีที่ดีต่อไปด้วย แต่ก็ยังมีชีวิตที่ดีต่อไปได้ เราไม่มีอะไรติดค้างกัน ไม่มีสักนิดเลยงั้น ในใจฉันมีได้เพียงคนเดียวเท่านั้น เฮ้อ เขาเป็นใคร ถ้าหากให้เขารู้เรื่องเฟิงอี้ ก็เกรงว่าเขาจะสืบภูมิหลังของอาอี้แน่ ถึงตอนนั้นอาอี้ต้องเข้าไปพัวพันกับองค์กรนั้นอีกแน่ เขาคือคนที่ต่อสู้กับอาชญากร บุคลิกตรงไปตรงมาไม่เหมือนนาย ไม่เหมือนพวกเรา อย่างงี้เหรอ ดูเหมือนที่นายหายไปครึ่งปีจะได้พบกับยอดคนเข้าแล้วสินะ คนแบบนี้ลงมือได้ง่ายแน่ ตอนที่65ใช่ ระหว่างเราเกิดความขัดแย้งมากมาย ฉันถึงขั้นเกลียดเขา แต่สุดท้ายกลับพบว่าความจริงแล้วพวกเราเข้ากันได้ดีมาก ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ ฉันว่าคนที่เขาพูดถึงคนนี้เป็นใครกัน ฟังดูแล้วไม่เหมือนพวกเราเลย จะเป็นใครไปได้ล่ะ ชินหยา จริงเหรอ งั้นเราถามใครสิว่าตอนนี้ชินหยาอยู่ไหม ไปเผชิญกับมันตัวต่อตัวเลย ทำไมเป็นชินหยาล่ะ ทำไมไม่เป็นฉัน ไม่ได้การ ฉันต้องถามให้รู้เรื่อง ใครโทรมา คนที่จะเอาปอดมาให้คุณ ฮัลโหล จัดการเรียบร้อยแล้วเหรอ ชินหยา ชินหลินเหยา เธอรู้ไหมว่าตอนนี้ชินหยาอยู่โรงพยาบาลไหน นายว่าอะไรนะ ฉันมีเรื่องอยากพบชินหยา กลิ่นนั้น พวกเธอรับหน้าที่เก็บกวาดข้างหลังไม่ใช่เหรอ เขาไปที่ไหนน่ะ นายรู้หรือเปล่าว่าตัวเองควรทำอะไร เขายังไม่ตายเดี๋ยวนี้เหรอ แต่เรื่องของชินหยา ฉันต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เฟิงอี้ เมื่อก่อนนายทำงานเร็วมาก ทำไมตั้งแต่รู้จักกับจู้จิงเย่ถึงกลายเป็นงี้ได้ล่ะ ฉันพูดไม่ได้เด็ดขาดว่าเพราะหึง นายจะเล่นเกมรักก็ได้นะ แต่ฉันขอเตือนเอาไว้ หากยังขืนลากตัวล่าต่อไปต้องเกิดปัญหาแน่ รู้ไหม เธอเอาที่อยู่ของเขามาก็พอ นายท่าน นายน้อยมาพบท่านครับ อย่ามาปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับการร่วมมือจัดนิทรรศการของตระกูลในปลายเดือนนี้ครับ